ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอา ข้าสิรอดมันต้องรอดให้ได้ตลอดไป บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดกินได้บ่ได้พี่น้องบอกบ้ามีเด้อ อี พี สอง ว่าสิออกจากป่าแล้วสะดุดตามันเห็ดอีหยังกันเนี่ยนี่ มันเห็ดอีหยังกันเนี่ยดอกใหญ่บ้ามีว่าซี่ดอกนี่แจงอิ่มเบิดครอบครัวแต่ ทางนั้นทางนี้มันกินได้บ่ได้พี่น้องซอยบอกบ้ามีเนี่ยเด้อครับเด้อ มา วัดใจ นี่ครับดอกมันเป็นแนวนี่ครับนี่ นี่ครับ ดอกเป็นแนวนี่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 ดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง มันต้องเก็บอ่ะ อุ้ยอุ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่บ้ามีได้สงสัยนี่ สงสัยกินได้บ่ได้พี่น้องบอกบ้ามีมา อีพี่นี่พูดนะ ดอกบางไงอ่ะ ว่าเอาก็เสียดายตายอ่ะ แต่ว่าบ่ฮู้มันกินได้บ่ได้นี่ที่ประเด็น เกิดอยู่เลิกๆซ้ำกิโลโอ้ยเตะที่โอ้ยพี่น้องผม โอ้ยดอกนี่บ้ามีเตะโอ้ยดอกมันใหญ่เลย โอ้ยเตะที่ แต่โอ้ย ไผสิฮู้ว่าเจ้าอยู่ยังซี่ โอ้ยบ้ามีเตะเฮ็ดดอกห้าวบานนี่ อืม อืม มันมีมันก็สิมีโหลดตัวเอาเมื่ออยู่ใส่เกิดอยู่ใส่อยู่นี่ โอ้ยเตะดอกบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเสียดายเด้พูดนะ ไป ถุงใส่เบิด ใส่นำกันกับถุงนั้น โอ้ยบามีเตะพี่น้อง โอ้ยพูดอีกดอกนึงพี่น้องเดี๋ยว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  เก็บไว้นี่ก่อน อย่างน้อยๆเฮาก็เอามากันไว้คันกินได้เฮานี่ เยี่ยมเลย บ่เตะอีกแล้วบ่เตะอีกแล้วเอามือเชีย นี่อีกดอกหนึงพี่น้องผมนี่ เฮ้ย นี่พี่น้อง ดอกมันใหญ่เลยไหม โอ้ยคันแบบนี้สี่ห้าดอกก็อิ่มตัวนี้ เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังล่ะ เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง มันกินได้บ่ได้ เอาวะ เอาวะ มันเกิดยากปานนี้มันสิบ่กินได้บ่ พูดอะเอา ออกมาสีแดงๆนี่บาดนี่ เอาคือเป็นแนวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์พิสูจน์ พิสูจน์พี่น้อง พิสูจน์มันเป็นสีแดงๆไหม เดี๋ยวเถอะเบิ้ง พอขยี้แล้วมันสีออกเป็นสีแดงๆพี่น้อง อย่างนี้เราก็ต้องหาเก็บไว้ก่อน อุ้ยพุ่นอีกดอกหนึงพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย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  นี่พี่น้องผม ดอกบักใหญ่อะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ทอฝ่ามือพุ่น ทอฝ่ามือเลยพี่น้องทอฝ่ามือเลย สุดยอด เอาอยู่เด้ออ๋อ